ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เดี๋ยวเจอกับคุณครูรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพาเด็กๆมาอยู่ในครัวนะคะวันนี้คุณครูรัฐจะเอาเด็กๆมาแนะนำแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับอะไรคะกับ อุปกรณ์ที่เราจะต้อง ทำข้าวผัดค่ะวันนี้นะคะวันนี้อุปกรณ์ทำข้าวผัดนะคะ อ่าวันนี้ ก็จะมีอะไรคะอุปกรณ์ก็มีกระทะค่ะกระทะนะคะกระทะแล้วก็ตะหลิวนะคะ อ่าหลังจากนั้น เราก็มี มีจานมีช้อนนะคะ ช้อนช้อนส้อมเอาไว้ใส่ข้าวผัดนะคะ แล้วก็มี ข้าวนะคะข้าวข้าวสวยนะคะ ทีนี้ มี ไข่นะคะมีไข่ มี ผักคะน้าคุณครูใส่ผักคะน้านะคะ ผักคะน้า แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำปลีด้วยวันนี้ใส่ผักกะหล่ำปลีด้วยนะคะ อ้าว มี กระเทียมเดี๋ยวเจียวกระเทียมให้มันหอมๆด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คือมีน้ำมัน น้ำมันหอย นะคะอ้าว มีน้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลด้วยนะคะเด็กๆเอาละ คุณครูแนะนำอุปกรณ์แล้ว อ่าเดี๋ยว เพราะฉะนั้น คุณครูแนะนำอุปกรณ์เสร็จก็แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวข้าวผัดคุณครูจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะนั้นแค่นี้นะคะเอาค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ